ความเย็นฉ่ำของสายฝนแล้วเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องนะคะ เป็นบรรยากาศเบิดคืนเบิดวันเนาะที่เป็นลักษณะ เอ่อ ตกได้ตกดี ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ อ่า วันพุธเนาะที่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องนะคะ จนเช้าวันที่สิบแปดจนยันเย็นวันที่สิบแปดกรกฎาคมหกเจ็ดก็ยังตกอีกเบิดคืนเบิดวันเนาะนะคะ ว่าจะออกไปถ่ายวิดีโอให้พี่น้องได้รับชมเนาะก็คงจะไม่ได้ไปถ่ายอีกแล้วเนาะเพราะว่าฝนบ่ปิดเอ่อบ่บ่หยุดเลยพี่น้องนะคะ มันตกหน่อยปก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 อยู่ตลอดเวลาเนาะก็คือสิบ่มีคลิปลง ก็ก็เลยไลฟ์นะคะสองสามรอบรอบละสิบนาทีนะคะ เมื่อเช้านี้ไลฟ์อยู่แต่ว่าก็บ่ทันมีท่านผู้ชมหลายเนาะเนื่องจากทุกท่านอาจจะยากภารกิจเนาะยามมื้อเช้าแล้วก็ฝนตก ทั่วหัวระแหงเนาะพี่น้องนะคะ น้ำท่วมข้าวปลายข้าวปลายน้ำหายมิดจัดพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิได้เอาคลิปวิดีโอฝนตกนี่ล่ะมาฝากพี่น้องเนาะนะคะ เนื่องจากเอ่อ เป็นบรรยากาศของเอ่อ ความชุ่มฉ่ำมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ รถก็จอดอยู่นี่แหละเตรียมตัวสิไปรับหลานเนาะอีกสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมง ก็สิออกไปรับหลานนะคะก็คิดว่าตอนแรกสิไปถ่ายคลิปวิดีโอน้ำท่วมทุ่งเนาะ แต่ก็อยู่สาละลอยอยู่รอบรอบบ้านก็โอ้บ่แม่นธรรมดาคือกันเนาะพี่น้องเต็มสระไปเลยสามสระสี่สระเนาะ น้ำท่วมหนองท่วมนาแต่ว่าออกไปบ่ได้เนาะเพราะว่ามีหลานน้อยนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องถ่ายอยู่ในบ้านเนาะ แล้วก็ถ่ายส่องใส่เอ่อถนนหนทางไปซะก่อนเนาะพี่น้องนะคะ เพื่อส่งงานพี่ยูเนาะนะคะ นะคะ ก็จำเป็นเนาะต้องส่งงานสักหนึ่งรอบนะคะ มันนี่พี่น้องย่อยปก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 อยู่ข้างลิ้น ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะคะ ยังตก ข้ามวันข้ามคืนเนาะพี่น้องนะคะ ทางนี้ก็ย่อยปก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 เนาะ ฝนสุดยอดเนาะพี่น้อง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ <laughs> ยามบ่ตกก็แดดแห้ง จนว่าร้อนว่าเอาเนาะ แต่พอตกก็เป็นเรื่องใหญ่คือกันเนาะ พอตกลงมาก็บ่ธรรมดา ตกได้ตกหมดคืนหมดวัน แล้วก็ล้อมไก่ล้อมหยังไว้เนาะไก่มันก็บ่มีหม้องอยู่ก็ขึ้นมาซนทางเรือนเนาะ นี่ก็ถากไว้ให้หน้าบ้านมันแปลนๆเนาะย้านมันรก ถากไว้จักเล็กจักน้อยเนาะเพราะมันบ่รก อืมเดี๋ยวก็มันก็หญ้าโป่งเนาะถ้าเกิดฝนคราวหนึ่งหญ้ามันก็โป่งนะคะ ดีโชคดีที่ว่าเป็นดินทราย ดินทรายมันจะไม่เหนียว <coughs> โชคดีอยู่หม้องนี้เป็นดินทรายเนาะกับขี้หินพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยนี่สิออกไปรับหลานเนาะก็ นกกาก็บินแซวๆเนาะ ตื่นฝนเนาะบางบางตัวมันก็ดีใจเดะได้น้ำฝนเนาะ คงจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะกลัวโทรศัพท์จะเปียกแล้วก็มีปัญหาเนาะเพราะว่ามันพังไปเป็นหลายอันแล้วเนาะนะคะ <laughs> เนื่องจากโดนฝนนะคะ ไปแทนคลิปเมื่อได้โทรศัพท์ก็สิพังอีกเนาะคันถืกฝนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะอยู่ร้อยเอ็ดฝนตกเนาะพี่น้องร้อยเอ็ดเสลภูมิเฮานะคะอ่ะอันนี้ก็ถ่ายทำอยู่เสลภูมินะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะท่านผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากให้กำลังใจเจ้าของบ้านเด้อพี่น้องนะคะข้าวหอมนรมน Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยเด้อนะคะ พี่น้องในช่องขอบคุณที่มารับชม แล้วก็ย้อนหลังให้ซึ่งกันและกันเนาะต่างคนต่างอ่ารับชมนะคะ เพราะว่าดินฟ้าลมฝนเนาะห้ามกันบ่ได้ฟ้าหน้าขาวสีนี่ตกแห้งเด้อพี่น้องตกเร็วนะคะ ตกแห้งตกโดนเนาะนะคะหมดคืนแต่เมื่อคืนจนว่าท่วมบ้านเนาะจนขนของขึ้นมาทางเทิงเนาะขนเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นมาบ้านหลังนั่งอยู่นี่แหละเนาะนะคะ หลังสูงนะคะ หลังต่ำนั่นเรียบร้อยนะคะน้ำเข้าเกือบถึงหน้าห้องน้ำนะคะ เป่งน้ำชั่วโมงกว่าๆเมื่อเช้านี้เนาะนะคะ จนว่าหลานได้กินข้าวเองแต่งตัวเองไปโรงเรียนเนาะนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็คงจะตกต่อเนื่องเนาะนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ